ผมไม่ต้องอ่านหนังสือ ผมก็ต้องทำได้เหรอพี่บัสนะ ผมจะเลือกอ่านอะไรดี มาตั้งใจฟังว่าข้อสอบออกอะไรบ้าง น้องก็ต้องแกะให้ได้ว่าสำนวนสุภาษิตแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไง กลุ่มของวิชาภาษาไทย ถามว่าความยากของมันคืออะไร สวัสดีน้องๆทุกคนครับ วันนี้มาพบกับพี่บัสเหมือนเดิม แต่เป็นเวอร์ชั่นวิชาภาษาไทยแล้วนะครับ ในส่วนของจุดเน้นของกลุ่มสายปราบปรามเขาเรียกว่าก่อนสอบทุกครั้ง เราก็จะมาเน้นย้ำกันหน่อย เพื่อให้น้องหลายคนเนี่ยมีความมั่นใจว่าอ๋อพี่บัสเนื้อหาภาษาไทยต้องออกแบบนี้ บางคนเนี่ยจะได้รู้จุดอ่อนก่อนเข้าห้องสอบ จะได้ปิดรอยรั่วได้ทัน โอเคไหมครับ คราวนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับน้อง ใครดูผ่าน YouTube พี่บัสฝากกดไลค์หน่อย ใครรู้สึกว่าโครงการนี้ชอบ รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์ต่อไป พี่บัสรบกวนนิดหนึ่งโอเคไหมครับ คราวนี้ลองมาดูรายละเอียดกันครับ หลายคนเนี่ยถ้าเผื่อยังไม่ได้รับเอกสารเนอะอย่าลืมไปดาวน์โหลดเอกสารนะ อยู่ที่ Line @gurupolice นะครับ Line @gurupolice เมื่อน้องเข้าไปเนี่ยนะครับน้องสามารถแจ้งทีมงานของพี่บัสได้เลย หรือถ้าน้องคนไหนนะครับรู้สึกว่าพี่บัสผมอยากจะดาวน์โหลดเองอัตโนมัติ น้องพิมพ์คำว่ากูรู2566 ได้เลยโอเคไหมครับ ก็จะมีระบบ automation เลยส่งเอกสารให้น้องฟรีๆแต่ต้องดูอีกครั้งว่าอยู่ในช่วงของจำกัดเวลาหรือเปล่าโอเคไหมครับอ่ะคราวนี้น้องหลายคนน่าจะดาวน์โหลดเอกสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเข้าเจาะประเด็นกันเลยดีไหมดี มาคราวนี้ดูครับอยู่ในส่วนของวิชาภาษาไทย น้องหลายคนเนี่ยบอกว่าพี่บัสภาษาไทยเนี่ยผมต้องอ่านเข้าห้องสอบไหมหรือผมไปด้นสดเลย คำตอบนะณปัจจุบันนะพูดตามตรงส่วนใหญ่เนี่ยต่อให้น้องไม่อ่านไปน้องก็ควรทำได้ พี่บัสกำลังจะบอกผมว่าผมไม่ต้องอ่านหนังสือ ผมก็ต้องทำได้เหรอพี่บัสนะ คำตอบคือใช่ครับน้องเพราะอะไรเพราะแบบนี้ครับโดยปกติแล้ววิชาภาษาไทยเนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็น2ขาแบบนี้ ขาที่1เราเรียกว่าบทวิเคราะห์ ขาที่2คือเขาเรียกว่าหลักภาษา คราวนี้ทั้ง2กลุ่มครับไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์หรือว่าเป็นหลักภาษาคือเมื่อก่อนเนี่ยมันออกหลักภาษาเยอะหลักภาษาคืออะไรโอ้โหมาเลยตั้งแต่พยัญชนะต้นนะตัวสะกดสระวรรณยุกต์คำเป็นคำตายอักษรสูงกลางต่ำไล่ลงมาดังนั้นเนี่ยหลักภาษาเนี่ยถ้าใครไม่อ่านมาเป็นไงน้องทำได้ไหมไม่ได้ ใครไม่รู้เทคนิคไม่รู้ไก่จิกเด็กใต้เด็กใต้บนปากโอ่งใครไม่รู้บาลีสันสกฤตเป็นไงเรียบร้อยทุกราย คราวนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันออกประมาณ 70% ส่วนวิเคราะห์คืออะไรพี่บัสวิเคราะห์เนี่ยมันก็คือรูปแบบการออกทั่วไปแหละมีบทความมีบทกลอนถามว่าประเด็นใจความสำคัญคืออะไรอนุมานคือยังไงให้แง่คิดแบบไหนคราวนี้ถ้าน้องตั้งสติดีๆค่อยๆอ่านบทความค่อยๆไล่ดูทีละโจทย์ลองดูเทคนิคของแต่ละคำถามค่อยๆไล่จี้ไปเป็นไงส่วนใหญ่ตอบได้ไหมตอบได้อยู่แล้ว เพราะมันไม่ได้มีอะไรเลยถูกต้องไหมขอแค่ตั้งใจอ่านโจทย์แค่นั้นเองแต่คราวนี้ครับน้องโลกมันหมุนโลกมันหมุนอากาศมันร้อน จาก 30 กับ 70 เนี่ยมันสลับด้านกันมันกลายเป็นแบบนี้นี่เป็นอย่างนี้ปึ๊บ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 นี่มันเป็นอย่างนี้นะกลายเป็น 70 แล้วตรงนี้ก็ 30คราวนี้สิ่งที่ตามมาเนี่ยน้องจะสังเกตว่าวิเคราะห์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็หลักภาษาจริงๆของมันเนี่ยมันค่อนข้างน้อยคราวนี้พี่บัสก็จะแนะนำว่าใน6วิชาที่น้องใช้สอบทั้งหมดเนี่ยน้องลองดูก่อนก็ได้ครับว่าคะแนนของน้องเนี่ยในกลุ่มของวิชาอื่นอ่ะพอจะได้หรือยังถ้าน้องรู้สึกว่าพี่บัสผมวิชาคอมก็ยังไม่ค่อยแม่นนะเลขก็ยังพอได้บ้างคำศัพท์อาจจะยังไม่ได้ท่องกฎหมายอาจจะยังไม่แม่นพี่บัสก็จะแนะนำน้องแบบนี้ว่าให้น้องเนี่ยภาษาไทยอ่ะปล่อยไว้ก่อนเพราะว่ามันอยู่ในโหมดวิเคราะห์เยอะส่วนใหญ่ถ้าน้องมีเวลาเหลือในห้องสอบนั่งอ่านบทความดีๆแกะบทกลอนดีๆส่วนใหญ่ตอบได้อยู่แล้วโอเคไหมครับมาดังนั้นถ้าสมมุติว่าน้องคนไหนเนี่ยบอกว่าพี่บัส แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมอยากจะเก็บภาษาไทยให้ได้มาตั้งใจฟังว่าข้อสอบออกอะไรบ้างคราวนี้แบ่งออกมาเป็น2กลุ่มคือวิเคราะห์กับหลักภาษาถูกต้องไหมคราวนี้น้องดูนะครับในส่วนของวิเคราะห์เนี่ยพี่บัสจะตีออกมารวมๆแบบนี้ก่อนสัก6กลุ่ม6กลุ่มในที่นี้ได้แก่กลุ่มที่1ครับเราเรียกว่าประโยคคำถามหรือว่าเป็นบทความบทกลอนเชิงอนุมานเดี๋ยวจะมีตัวอย่างข้อสอบเนี่ยมีตัวอย่างข้อสอบให้น้องได้เห็นด้วยน้องจะได้รู้ว่าเทคนิคเวลาที่น้องไปเจอในห้องสอบต้องทำยังไงโอเคไหมครับตอนนี้จดไปก่อน1คือเรื่องของอนุมาน2คือถามเกี่ยวเรื่องสาระสำคัญ คำว่าสาระสำคัญเนี่ยเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นพวกประเด็นสำคัญ จุดประสงค์สำคัญหรือการถามหัวข้อก็ได้อะไรที่มันคือเป็นแก่นหลักอะไรที่มันคือหัวพระเอกหลักนี่แหละคือแก๊งสำคัญทั้งหลาย ถามเรื่องประเด็นสำคัญถัดมากลุ่มที่3ครับ คือเรื่องเกี่ยวกับเจตนา เจตนาเนี่ยพูดง่ายๆคือเป็นการเจาะถามเข้าไปเลย ว่าเอ้ยบทความนี้ผู้เขียนเนี่ยต้องการที่จะสื่อสารแบบไหนเจตนาของเขาคืออะไรเราก็จะไปเจาะกันโอเคไหมครับมาต่อมาที่4ครับ เป็นเรื่องของการตกผลึกพูดง่ายๆคืออ่านจบปุ๊บเกิดแง่คิดยังไง เกิดแนวคิดแบบไหน เกิดคุณค่าแบบไหน เกิดหลักธรรมแบบไหน พูดง่ายคืออ่านเลยไม่ว่าจะเป็นบทความก็ดีบทกลอนก็ดีที่น้องหลายคนน่ะชอบแซวอ่ะพี่บัสปีนี้กวนอูจะมาไหม นั่นแหละครับน้องคือแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการหมุนเข้าไปเรื่อยๆว่าน้องอ่านจบปุ๊บให้แง่คิดยังไงหรือตัวละครนี้เป็นการส่งเสริมแบบไหนหรือตัวละครไหนเนี่ยเป็นการบ่งบอกคุณธรรมอะไรเป็นการตกผลึกต่างๆของการอ่านโอเคไหมครับคราวนี้ข้อที่5คือการถามถึงรายละเอียด นี่ถามถึงรายละเอียด การถามถึงรายละเอียดเนี่ยเป็นการแบบจี้ประเด็นเลยเช่นจังหวัดนี้อยู่ทางภาคไหนดังนั้นการที่น้องจะตอบได้เป็นไงครับน้องน้องก็ต้องรู้ วิธีการรู้เนี่ยไม่ต้องใช้ความรู้ทั่วไปหรอกอ่านจากในบทความอ่านจากในบทกลโอเคไหมพูดง่ายคือถามถึงตัวละครตัวละครกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นั่นแหละคือการถามรายละเอียด สุดท้ายครับน้องตัวเบอร์ที่6เบอร์ที่6เนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับแก๊งโวหาร โวหารเนี่ยมันก็จะมีเรื่องบรรยายพรรณนาอธิบายใช่ไหม บรรยาย พรรณนา อธิบาย คราวนี้น้องจะสังเกตได้เลยว่าอะไรครับน้อง6ตัวนี้มันเป็น6ตัวที่น้องเจอปุ๊บเป็นไงถ้าวิเคราะห์ได้จบ แต่เหนือกับการวิเคราะห์ได้คือน้องต้องมีเวลาในการอ่านโอเคปะดังนั้นคนที่เก็บคะแนนในส่วนของวิเคราะห์ได้ส่วนใหญ่คือคนที่มีเวลาเหลือ นี่บอกเลยนะบอกล่วงหน้าเลยมีเวลาเหลือ ถ้าใครมาแบบจวนตัวพี่บัสเลข1ข้อขอใช้เวลา5นาที ภาษาอังกฤษบทความก็ดีไม่ว่าจะเป็นกฎหมายสังคมน้องบอกว่าใช้เวลาพี่บัสใครเขาบอก30วิกัน1ข้อเนี่ยเขาขอ3นาทีนะเรียบร้อย วิเคราะห์น้องไม่มีเวลาอ่านแน่นอนโอเคไหมครับคราวนี้เป็น6กลุ่มหลักๆคราวนี้มันจะมีอีก2ติ่งประเด็นอีก2ติ่งประเด็นที่พี่บัสจะแทรกให้เขาเรียกว่ากลุ่มของภาพพจน์ กลุ่มของภาพพจน์และนอกจากกลุ่มของภาพพจน์ข้อที่8ครับ คือเรื่องเกี่ยวกับทางการกับไม่ทางการ นี่ ทางการ กับไม่ทางการ กลุ่มเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวพี่บัสอธิบายให้ในโจทย์เลยละกันโอเคป่ะเพื่อเป็นการให้น้องเนี่ยประหยัดเวลาเอาให้น้องเห็นหัวข้อก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยจี้ประเด็นกันต่อมากลุ่มของหลักภาษาครับ กลุ่มของหลักภาษาเวลาน้องเจออย่างนี้ ปึ๊บ หลักภาษาเนี่ยอย่างที่พี่บัสบอกน้องว่าโอ้โหพี่บัสหลักภาษาเนี่ยคือเราต้องจำใช่ไหมเราต้องรู้หลักเกณฑ์ของมันใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับ น้องบอกโอ้โหพี่บัสอย่างนี้ก็อ่านกันเละเทะเลยดิคำตอบคือไม่ท่องขนาดนั้นคือไอตัวหลักภาษาเนี่ยน้องบอกพี่บัสผมกำลังจะเริ่มเลยตั้งแต่ไก่จิกเด็กใต้เด็กใต้ปุนปากโอ่งงูใหญ่นอนอยู่หน้าวัดโมลีโลกผมต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นไหมต้องบอกน้องอย่างนี้ก่อนว่าเมื่อก่อนอาจจะใช่เพราะว่าตัวเปอร์เซ็นต์มันออกเยอะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันออกอยู่แค่ประมาณ 30% ถ้าสมมุติว่าเราตีกัน25ข้อเนี่ย วิเคราะห์เนี่ยมันออกอยู่แค่ประมาณ18ข้อ หลักภาษาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ7ข้อ ถูกปะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้คราวนี้พี่บัสก็จะแนะนำน้องว่าหลักภาษาถ้าใครแบบจนตัวจริงๆอ่านครบได้ดีไหมดี แต่น้องบอกอ่ะพี่บัสแต่มันออกแค่7ข้อมันคงไม่ได้แบบเก็บทุกรายละเอียดแบบเมื่อก่อนดังนั้นถ้าผมจะเลือกอ่านอะไรดีเลือกอ่านแบบนี้ครับ เริ่มจากตัวที่1ก่อน เราเรียกว่าแก๊งสำนวนสุภาษิต โอเคไหมเราก็จะมีโจทย์มาสำนวนสุภาษิตอันนี้แปลว่าอะไรหรืออันไหนแตกต่างจากพวกน้องก็ต้องแกะให้ได้ว่าสำนวนสุภาษิตแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงโอเคไหมต่อมาอันที่2ครับคือคำราชาศัพท์นี่ กลุ่มเหล่านี้เนี่ยน้องบอกโอ้พี่บัสคำราชาศัพท์เนี่ยมีตั้งเยอะแต่เอาจริงๆมีน้อยนะ ถ้าใครได้มีโอกาสได้เรียนตัวเต็มกับพี่บัสเนี่ยวันนี้คือเรามาแค่จุดเน้นนะแต่อันนี้ขอพูดรวมๆแล้วกันเผื่อว่าใครได้เคยเรียนฉบับติวหวังผลไปเนะกลุ่มคำราชาศัพท์จริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ประมาณ12ประเด็นเท่านั้นส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องคำขึ้นต้นคำลงท้ายคำที่ใช้กับสมเด็จพระสังฆราชคำที่ใช้กับพระภิกษุทั่วไป ดังนั้นเนี่ยถ้าคำราชาศัพท์น้องคนไหนรู้สึกว่าพี่บัสมันเยอะเต็มไปหมดเลยพี่บัสแนะนำแบบนี้ให้ list ออกมาเป็นข้อๆไว้ พยายาม list ออกมาเป็นข้อๆว่าอ๋อเรื่องเกิดเกิดเนี่ยมีคำพูดอะไรเกิดขึ้นบ้างการเดินทางมีคำว่าเสด็จมีคำว่าเสด็จพระราชดำเนินเฮ้ยใช้แตกต่างกันยังไงแบบเนี้ยน้องพยายาม list ออกมาและทุกอย่างมันจะง่ายโอเคไหมครับต่อมากลุ่มที่3กลุ่มประเภทของคำครับคำเนี่ยเวลาที่มันโดนจี้เนี่ยมันก็จะมีในหมวดของความหมาย กลุ่มของความหมายมีในส่วนของคำที่ถูกต้องใช้ถูก มีการออกเสียง แล้วก็มีในกลุ่มของคำไวยพจน์ ไวยพจน์คืออะไรน้องไวยพจน์เนี่ยคือคำที่เขาเรียกว่าแตกต่างกันแต่ความหมายเหมือนกันเช่น คำว่าช้างมันแน่นอนแหละมันอาจจะไม่ได้มีแค่คำว่าช้างคำเดียวอาจจะมีคำว่าเอราวัณเอราวัณก็แปลว่าช้างเขาจะสอนก็แปลว่าช้างดังนั้นเนี่ยน้องก็ต้องรู้ว่าอะไรครับแต่ละตัวเนี่ยอะไรเนี่ยความหมายเนี่ยถือว่าอยู่ในจัดกลุ่มเดียวกันดังนั้นนี่แหละคือภาพรวมของตัววิชาภาษาไทย โอเคไหมส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเป็นรายละเอียดปลีกย่อยพี่บัสรู้สึกว่าในช่วงจุดเน้นโค้งสุดท้ายเนี่ยประมาณแค่นี้ก็เพียงพอ ประมาณแค่นี้ก็เพียงพอส่วนถ้าเบื่อน้องคนไหนอยากจะไปเก็บรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประโยคนู่นนี่นั่นก็ดีอันนั้นขอให้เป็นส่วนเสริมแล้วกันเบื้องต้นเนี่ยพี่บัสอยากให้น้องเก็บกลุ่มเหล่านี้ให้ได้ก่อนโดยปกติแล้วเนี่ยกลุ่มของวิชาภาษาไทยถ้าเราอยากจะสอบติดปราบปรามแล้วเราตั้งเป้าหมายว่าเราต้องได้90บวกเนี่ยโดยปกติแล้วภาษาไทยน้องควรจะต้องได้อย่างน้อย15บวก อันนี้คือขั้นพื้นฐาน แต่ส่วนใหญ่ลูกศิษย์ของพี่บัสเราก็จะจบกันอยู่ที่อะไรน้องประมาณ20คะแนนนะเพราะว่ามันง่ายเพราะเรารู้แล้วเราจี้หลักต่างๆได้โอเคไหมครับดังนั้นก็ขอให้กิ้งประมาณนี้แล้วกันไม่ควรต่ำกว่า15ถ้าเผื่อใครต่ำกว่า15อันนั้นโคม่าอาจจะต้องรีบจี้เป็นพิเศษโอเคไหมครับมาคราวนี้เรามาฝึกทำโจทย์กันดีกว่า มาคราวนี้เริ่มตั้งแต่โจทย์ข้อแรกเดี๋ยวพี่บัสจะขอจับเวลาน้องเนี่ย1นาทีก่อนเพื่อให้น้องได้ลองเห็นภาพว่าเวลาที่เราทำข้อสอบเชิงบทความวิเคราะห์จริงๆน้องจะต้องทำยังไงดีไหมมาลองจับเวลาหน่อยครับ1นาทีเริ่มครับมา ข้อที่1เนี่ยเป็นการถามเกี่ยวเรื่องจุดประสงค์ยากไหม ไม่ได้ยากมากถ้ารู้เทคนิคพูดอย่างนี้แล้วกันไม่ได้ยากมากโอเคไหมครับอ่ะตอนนี้ข้อนี้ไม่รบกวนอยากให้ทำใครที่ตอบข้อนี้ได้ พี่บัสอยากให้น้องคอมเมนต์หน่อย อย่าลืมคอมเมนต์กันมาใครชื่นชอบโครงการแบบนี้พี่บัสผมชอบมากเลยผมรู้จุดต่างๆมากขึ้นฝากคอมเมนต์มานิดนึงโอเคไหมพี่บัสจะได้รู้ว่าโครงการเหล่านี้มีน้องกลุ่มที่ต้องการอยู่จะได้ทำเพิ่มขึ้นมาให้เรื่อยๆโอเคไหมเหลือเวลาอีกประมาณ30วิครับ อ่านโจทย์ดีๆนะอันนี้เตือนแล้วนะอ่านโจทย์ดีๆนะ เหลือเวลา15วิครับ 10 วิสุดท้าย โอเคหมดเวลาครับน้องมา น้องบอกพี่บัสทำไมวิชาภาษาไทยพี่บัสให้จับเวลาประมาณ1นาทีต้องบอกน้องแบบนี้ก่อนว่าวิชาภาษาไทยเชิงโหมดวิเคราะห์นะไม่นับหลักภาษานะเราจะใช้เวลาประมาณ1นาทีจนถึง1นาที30วิ ดังนั้นเนี่ยถ้าน้องใช้เวลามากกว่านี้เพราะว่าพี่บัสไม่ได้ให้น้องฝนวงกลมใช่ปะมันก็จะเสียเวลาเพิ่มนิดนึงดังนั้นเนี่ยก็เลยจับกลมๆว่า1นาทีถ้าน้องรู้สึกว่าพี่บัส1นาทีแล้วผมยังอ่านไม่ถึงไหนเลยระวังอาจจะทำข้อสอบไม่ทัน โอเคไหมอาจจะทำข้อสอบไม่ทันดังนั้นลองมาดูครับ วิธีการเจอโจทย์เรื่องเกี่ยวกับวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นแบบบทความหรือว่าเป็นบทกลสิ่งหนึ่งที่น้องจะต้องทำคือจำไว้ข้อแรก อ่านประโยคคำถามก่อนครับ จำไว้เสมอว่าอ่านประโยคคำถามก่อน อ่านก่อนเลย ว่าประโยคคำถามตรงเนี้ยเขาถามถึงประเด็นอะไรอย่างในที่นี้เนี่ยเขาถามถึงจุดประสงค์ น้องก็จะได้เป็นการสังเกตว่าอ๋อระหว่างการที่เราไปอ่านบทความเนี่ยเราจะได้ลงไปจี้รายละเอียดได้ว่าอ๋อไอจุดประสงค์เนี่ยมันคืออะไรแต่ถ้าน้องเนี่ยเล่นไม่อ่านบทความเลยเป็นไงน้องมาถึงเนี่ยใส่ยับเลยปึ๊บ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 เป็นไงเรียบร้อย คือเราอ่านไปปุ๊บเราก็จะมึนมาอ่านบทความทีปุ๊บมาอ่านคำถามย้อนกลับไปมันก็จะวนไป 2-3 รอบสุดท้ายน้องจะทำไม่ทัน นี่แหละคือสิ่งที่น้องจะต้องระวังคราวนี้ถ้าสมมุติว่าน้องรู้แล้วอ่ะพี่บัสผมรู้แล้วนี่คือจุดประสงค์ของผู้เขียนแล้วผมอยากทำยังไงต่อพี่บัสหลักการง่ายๆครับน้องเวลาเราดูเรื่องเกี่ยวกับจุดประสงค์เนี่ยพูดง่ายๆคือเราถามถึงแก่นพระเอก แก่นของเรื่องหากเปรียบเสมือนเพลงเนี่ยมันคือท่อนฮุก เปรียบเสมือนเพลงมันคือท่อนฮุกดังนั้นเนี่ยน้องต้องพยายามดูว่าอะไรเนี่ยที่มันเป็นตัวพระเอกและตัวที่เหลือเนี่ยเอามาขยายความพูดง่ายคือเอามาส่งเสริมเกี่ยวกับตัวพระเอกนี้ดังนั้นต้องแยกทีละโหมดโอเคไหมครับอ่านพร้อมพี่บัสเขาบอกว่าคนเราเนี่ยจะรู้สึกมีพลังงานขึ้นทันทีที่กินของหวานๆเพราะน้ำตาลจะไปช่วยเพิ่มระดับน้ำตาลในเส้นเลือดให้สูงขึ้นชั่วคราวแต่ถ้าระดับน้ำตาลลดลงอย่างรวดเร็วจะทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำมีอาการปวดหัวคลื่นไส้เพลียเป็นต้นแสดงว่าน้องลองสังเกตก่อนอย่าเพิ่งดูตัวเลือกนะอะไรคือพระเอกน่าจะเป็นการพูดถึงของหวาน ถูกปะเป็นการพูดถึงของหวานแล้วมันก็จะลิงก์มาถึงของอะไรน้องน้ำตาลในเลือด พูดถึงน้ำตาลในเลือด ว่าอ๋อน้ำตาลในเลือดเนี่ยถ้าเผื่อมันดีปุ๊บเป็นไงน้องสดชื่นนะรวดเร็วแต่ถ้าเผื่อเป็นไงน้องน้ำตาลต่ำปุ๊บปวดหัวแน่นอนเป็นไงคลื่นไส้เพลียดังนั้นเนี่ยจุดประสงค์น่าจะเป็นการขยี้เกี่ยวกับน้ำตาลในเลือดหรือของหวานลองดูข้อที่1ครับ ข้อที่1เขาบอกว่าให้ความรู้เกี่ยวกับคุณและโทษเป็นไงครับน้องตรงนี้ผิดตรงที่ว่าไม่ได้พูดเกี่ยวกับน้ำตาลนะแต่เป็นการพูดถึงอะไรครับน้องน้ำตาลในเลือด เจาะไปนะแตกต่างกันนะระหว่างน้ำตาลกับน้ำตาลในเลือด ข้อที่2ครับให้ความรู้เกี่ยวกับน้ำตาลในเส้นเลือดข้อนี้ชัดเจนนะตรงตัวนะครับข้อนี้เลยตอบข้อ2ครับ ข้อที่3เตือนให้ระวังไม่ให้ระดับน้ำตาลในเส้นเลือดเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วตรงนี้จุดที่น้องจะต้องระวังคือคำว่าเตือนครับ น้องต้องแยกระหว่างกันว่าเตือนเตือนเนี่ยคือเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเชิงเฝ้าระวังเลยถูกต้องไหมเช่นสมมุติว่าน้องกำลังนอนแอดมิดอยู่ในโรงพยาบาลแล้วหมอก็บอกว่า คุณป่วยครับคุณจะต้องระวังตรงนี้นะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้เขาเรียกว่าเตือนแต่สิ่งที่เรากำลังอ่านเนี่ยมันคือการให้ความรู้ครับ ไม่ได้เตือน เป็นเหมือนเชิงเก็บความรู้ดังนั้นเตือนเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของการเฝ้าระวังแต่การให้ความรู้เนี่ยเป็นเหมือนเกร็ดความรู้ทั่วไปดังนั้นข้อที่3อาจจะยังไม่ได้ถูกต้องที่สุดข้อที่4ครับเตือนให้ระวังโทษที่อาจจะเกิดจากการไม่กินน้ำตาล ตรงนี้ผิดน้องบอกพี่บัสผิดยังไงน้องดูดีๆตรงนี้เขาใช้ว่าน้ำตาลในเลือดต่ำไม่ได้บอกว่าไม่เกี่ยวกับไม่กินน้ำตาล ดังนั้นน้องต้องแยกประเด็นดังนั้นสรุปง่ายๆครับน้องบทความข้อนี้เลยตอบข้อ2ครับ ยากไหมเอาจริงๆน้องหลายคนน่าจะบอกว่าพี่บัสมันไม่ค่อยยากเนอะแต่เพียงแค่ว่าเราจะต้องสังเกตดีๆเราจะต้องสังเกตดีๆว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วอ่ะไอ้พวกคำพูดต่างๆเนี่ยเราต้องยึดจากบทความเราต้องยึดจากบทกลดังนั้นถ้าเผื่อน้องสามารถพอดูได้ว่าพระเอกคืออะไรอ๋อพระเอกเนี่ยกินของหวานปุ๊บเกิดน้ำตาลในเลือดโอเคเราจะโฟกัสที่น้ำตาลในเลือดนะเราจะไม่ได้โฟกัสแค่น้ำตาลเราจะไม่ได้โฟกัสเรื่องว่าถ้าไม่ยอมกินน้ำตาลโอเคไหมดังนั้นถ้าเรารู้พระเอกปุ๊บทุกอย่างเราจะทำข้อสอบได้ง่าย มาคราวนี้ขอลองดูตรงนี้นิดนึง ขอลองดูข้อที่2หน่อยลองดูข้อที่2จับเวลาครับน้อง1นาทีเริ่มครับ ลองดูข้อที่2ลองดูข้อที่2มา ข้อที่2เดี๋ยวพี่บัสขอเวลาสักประมาณ30วิแล้วกันพี่บัสอยากจะเฉลยได้สักประมาณ3ข้อเพื่อให้น้องเนี่ยได้เอาไปต่อยอดได้ถูกต้องโอเคป่ะขอสักประมาณ3ข้อแล้วกันที่เหลือน้องก็ไปเป็นแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเนอะ เหลือเวลาอีกประมาณ30วิครับ ขอปรับลดเวลาแล้วกันนะโอเคไหมใครไม่ทันก็กดพอสไว้นะครับอยากจะฝึกทำกดพอสไว้อ่ะ คราวนี้ข้อที่2ครับข้อถามว่าข้อใดเนี่ยไม่อาจอนุมานได้คราวนี้เหมือนเดิมเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ย เราเริ่มจากอ่านตรงนี้ก่อนครับเราเริ่มจากการอ่านว่า โจทย์ถามว่าอะไรอย่างในที่นี้คืออะไรน้องหนุมานหรือเปล่าไม่ใช่นะ มุกประจำวันอนุมานน้องบอกพี่บัสอะไรคืออนุมาน จำไว้อนุมานเนี่ยมันแปลว่าการคาดเดาครับ แสดงว่าสิ่งที่น้องจะต้องเจอน้องก็ต้องมีการคาดเดาโอเคป่ะเช่นสมมุติอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะคนนี้กินเยอะน้องจะคาดเดาทันทีว่าคนนี้อาจจะอ้วน โอเคไหมหรืออย่างเช่นคนนี้เป็นวัยเด็กน้องจะคาดเดาทันทีว่าคนนี้น่าจะอะไรน่าจะซน แบบนี้คือการคาดเดาจากองค์ประกอบที่เรารู้ดังนั้นถ้าเผื่อเขาบอกทำกริยาบางอย่างน้องก็ต้องคาดเดาแล้วว่าเฮ้ยเขาน่าจะมีบุคลิกแบบนี้ได้นี่แหละเขาเรียกว่าอนุมานโอเคไหมครับดังนั้นโจทย์เขาถามว่าข้อใดเนี่ยไม่สามารถอนุมานได้ดังนั้นลองมาดูเขาบอกว่าผมไม่เคยเขียนงานเขียนอะไรมาก่อนเลยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรมากเพราะชอบวิชาภาษาไทยอยู่แล้วเพียงแต่อาจจะฝืนนิดหน่อยกว่าที่เสร็จแต่ละชิ้น กว่าที่จะเสร็จแต่ละชิ้นบางทีลงพิมพ์แค่หน้าสองหน้าเขียนเป็นวันเพราะเราไม่ชำนาญทางด้านการเขียนแต่ก็คล่องขึ้นเรื่อยๆเป็นงานที่สนุกดีคราวนี้น้องอ่านจบแบบนี้เป็นไงครับอ่ะแน่นอนเจอรายละเอียดแบบนี้เราก็ต้องมาคาดเดาเขาบอกว่าผู้เขียนเนี่ยเป็นนักเขียนมืออาชีพอันนี้เขาพูดเองโดยตรงเลยว่าอะไรครับน้องเมื่อก่อนเห็นปะ เขียนงานเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับข้อหนึ่งเนี่ยชัดเจนเลยเขาบอกเองว่าเพราะเราไม่ได้ชำนาญทางด้านการเขียนดังนั้นเนี่ยเราก็จะอนุมานทันทีว่าเอ้าก็เขาพูดเองว่าเขาไม่ชำนาญแสดงว่าเขาน่าจะไม่ใช่นักเขียนมืออาชีพโจทย์ถามว่าไม่อนุมานดังนั้นเขาบอกว่าผู้เขียนเป็นนักเขียนมืออาชีพข้อนี้เลยไม่สามารถอนุมานได้ตอบข้อ1ครับ ต่อมาข้อที่2คือเขาบอกว่าผู้เขียนเนี่ยพอใจงานของตนเองถูกต้องไหมเขาบอกว่างานนี้เป็นไงน้องงานนี้ก็สนุกดีเห็นปะ งานนี้ก็สนุกดีแสดงว่าเขาก็น่าจะชอบงานของเขาเนี่ยแหละเขาเรียกว่าอนุมาน เขาบอกว่าผู้เขียนเนี่ยเพิ่งเริ่มงานเขียนได้ไม่นานนักถูกต้องเพราะอะไรครับน้องนี่เห็นปะค่อยๆคล่องขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าอยู่ในช่วงระหว่างพัฒนาตัวเอง ข้อที่4ครับผู้เขียนใช้ความรู้ด้านภาษาไทยช่วยในการเขียนอันนี้ชัดเจนเลยเพราะชอบวิชาภาษาไทยอยู่แล้วอันนี้เป็นการส่งเสริมข้อนี้ก็เลยตอบข้อ1ครับ ต่อมานี่ ข้อที่3ข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้อยากให้ตั้งใจนิดนึงจับเวลา1นาทีเริ่มครับ เอาสัก30วิแล้วกันนะนะแต่อยากให้น้องฝึกทำทุกคนนะน้องจะได้เป็นการเช็คตัวเองด้วยว่าตัวเองมีความเข้าใจหรือเปล่าโดยเฉพาะข้อที่3เนี่ยถือว่าเป็นข้อพระเอกหลักเลยเป็นข้อที่ออกแนวนี้ค่อนข้างบ่อย นะครับออกแนวนี้ค่อนข้างบ่อยเหลือเวลาอีกประมาณ15วิครับ10วิสุดท้าย โอเคหมดเวลาครับ ข้อที่3เนี่ยเป็นการถามเกี่ยวกับเรื่องของเจตนาคราวนี้เวลาที่น้องเจอเรื่องเกี่ยวกับเจตนาเนี่ยวิธีการทำอย่างนี้ น้องจะสังเกตว่าข้อ1ข้อ2ตอนที่เราไปเจอเนี่ยพี่บัคก็จะบอกว่าน้องเจอแบบนี้ปุ๊บแล้วน้องก็เข้าไปอ่านบทความเข้าไปอ่านบทกลอนถูกต้องไหมแต่แบบคราวนี้ไม่ใช่ครับน้องเวลาที่น้องเจอเรื่องนี้จำไว้นะพี่บัคจะบอกให้น้องสังเกตที่ตัวเลือกก่อน เวลาถามเรื่องเจตนาเนี่ย เราจะต้องตีให้ออกว่าแต่ละอันเนี่ยความหมายคืออะไรยกตัวอย่างเช่นเตือน น้องจะต้องรู้ทันทีว่าเตือนเนี่ยความหมายคืออะไรครับน้องแน่นอนแหละมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีมาก่อนตอนนี้ก็เป็นเชิงเฝ้าระวังเหตุการณ์แบบนี้เราเรียกว่าเตือนอาจจะเป็นการทำอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วแล้วเราก็เฝ้าระวังเหตุการณ์แบบนี้เราเรียกว่าเตือนต่อมาคือคำว่าเสียดสีเสียดสีคืออะไรครับน้องแน่นอนแหละเสียดสีคืออะไรครับเสียดสีคือการใช้คำรุนแรง ใช้คำรุนแรงให้เกิดการสะเทือนอารมณ์โอเคไหมอันนี้เราเรียกว่าเสียดสีต่อมาประชด ประชดคืออะไรครับน้องคือลักษณะของการแสดงความน้อยใจ แสดงความน้อยใจ โน้มน้าว โน้มน้าวคืออะไรครับน้องคือลักษณะของการเชิญชวน คราวนี้ถ้าน้องแกะตรงด้านหน้าแบบนี้ได้ปุ๊บเป็นไงส่วนใหญ่เนี่ยโจทย์พิ้วละ กลุ่มเหล่านี้เนี่ยสบายแล้วอ่านพร้อมพี่บัสครับเขาบอกว่าเพราะการไม่อดทนต่อความทุกข์เพียงแม้แต่เล็กน้อยเนี่ยมนุษย์จึงตกเป็นทาสของอารมณ์ชั่วแล่นและอารมณ์ชนิดนี้ทำให้เขาประกอบกรรมชั่วเมื่อได้ประกอบกรรมชั่วลงไปแล้วเขาจะต้องชดใช้หนี้กรรมที่เขาทำไว้ให้เหมาะสมสัดส่วนแห่งกรรมนั้นอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้แสดงว่าเป็นเชิงอารมณ์ประมาณไหนน้องบรรยากาศเนี่ยถ้าเราหลับตาเนี่ยมันน่าจะเป็นเชิงแบบ อารมณ์แบบสั่งสอนเลยนะ บรรยากาศเนี่ยอาจจะเผลอแบบกระทำอะไรความผิดแล้วก็มีคนมาดุเราถูกต้องไหมดังนั้นถามว่าเป็นเสียดสีไหมคำตอบคือไม่ใช่ ถามว่าเป็นการแสดงความน้อยใจไหมไม่ใช่อารมณ์กำลังดุเดือดเลยโอเคป่ะ ต่อมาเชิญชวนไหมก็คงไม่ได้แบบว่ารณรงค์ให้เราไปทำอะไรแต่เป็นรูปแบบของการเตือนสติครับน้องเพื่อให้รู้จักการระงับอารมณ์ข้อนี้เลยตอบข้อ1ครับ เห็นไหมคราวนี้ในคลิปนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะพี่บัสก็จะขอสรุปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแต่จะมีแบบฝึกหัดช่วงท้ายเนี่ยให้น้องไปฝึกทำตามเพิ่มเติมดังนั้นก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดเอกสารละกันเพื่อให้น้องเนี่ยฝึกฝนตัวเองเพราะทุกอย่างเนี่ยน้องจะเก่งขึ้นได้เกิดจากประสบการณ์การทำข้อสอบดังนั้นอย่าลืมฝึกทำแต่ก่อนจบพี่บัสขอฝากน้องไว้แบบนี้กลุ่มของวิชาภาษาไทยถามว่าความยากของมันคืออะไรความยากจริงๆนะคือเอาเวลาแบ่งเวลาให้ดีแบ่งเวลาให้เหลือแล้วมาดูเรื่องวิเคราะห์ส่วนเรื่องหลักภาษาเนี่ยถามว่าน่าห่วงไหมในมุมพี่บัสนะไม่ค่อยห่วง สำนวนสุภาษิตส่วนใหญ่แต่ละคนเนี่ยน่าจะพอมีพื้นฐานน่าจะรู้กันอยู่แล้วเรื่องคำแต่ละอันเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเหมือนเชิงบุญเก่าอะรู้ไหมคำนี้เนี่ยใช้ความหมายเป็นยังไงซึ่งแบบฝึกหัดเรามีไว้ด้วยดังนั้นอย่าลืมฝึกทำโอเคไหมครับดังนั้นในกลุ่มของวิชาภาษาไทยพี่บัสขอฝากภาพรวมเจาะเน้นโค้งสุดท้ายกับน้องไว้แบบนี้ละกันแต่คราวนี้ขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับน้องคนไหนที่กำลังจะสอบปราบปรามแล้วรู้สึกว่าพี่บัสสิ่งที่พี่บัสพูดเนี่ยผมแม่งหูดับมากๆผมไม่รู้เรื่องเลยว่าพี่บัสกำลังพูดอะไรอยู่ ตอนนี้เนี่ยนะครับพี่บัสได้ทำหลักสูตรเป็นโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับการสอบปราบปรามรอบนี้โดยเฉพาะโดยรูปแบบการเรียนเนี่ยก็จะเรียนกัน6วันเลยตกวันละ1วิชาโดยในแต่ละวันเนี่ยก็จะขยี้ในแต่ละวิชาเจาะเน้นเข้าไปเลยวิชาละ3ชั่วโมงเพื่อให้น้องเนี่ยได้เห็นภาพสรุปจริงๆให้น้องเนี่ยได้เห็นเทคนิคของแต่ละบทนะ เจาะเข้าไปแต่ละบทดังนั้นถ้าเผื่อใครรู้สึกว่าพี่บัสผมอยากมีความมั่นใจผมอยากจะการันตีรอบนี้อยากจะสอบติดก็เชิญชวนนะครับสำหรับหลักสูตรนี้เพราะออกแบบและตอบโจทย์มาสำหรับคนที่ต้องการสอบติดในรอบเดียวจริงๆยังไงก็เชิญชวนโอเคไหมครับและสุดท้ายก่อนจบคลิปถ้าใครชื่นชอบพี่บัสฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เนี่ยบ่งบอกถึงความประทับใจพี่บัสนิดนึงพี่บัสจะได้รู้ว่าสำหรับโครงการนี้มีน้องหลายคนชื่นชอบและสำหรับใครพร้อมอย่าลืมไปเจาะที่วิชาถัดไปสำหรับวันนี้พี่บัสลาไปก่อนสวัสดีครับ